แล้วก็ล่าสุดของล่าสุดก็คือแชมป์โลก 3 เหรียญทองในปีนี้น้องเลิฟคันธรสครับเมื่อวานได้มีงานฉลองความสำเร็จที่จังหวัดพัทลุงครับ บรรยากาศความสุขสดชื่นครับเกิดขึ้นที่โรงเรียนวันทุ่งขึงหนังหรือปรางปราณีตครับตำบลพนมวังอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง ซึ่งเป็นบ้านเกิดของน้องเลิฟคันธรสชูช่วยนักกีฬาเปตองทีมชาติไทยครับปีนี้สร้างผลงานสุดยอดนะคว้า 3 แชมป์โลกทั้งประเภทหญิงเดี่ยวหญิงคู่และชูตติ้งที่ประเทศอิตาลีและฝรั่งเศสตามลำดับครับ โดยมีชาวบ้านในพื้นที่ครับรวมทั้งหน่วยงานต่างๆร่วมแสดงความยินดีอย่างอบอุ่น ภายในงานครับเต็มไปด้วยรอยยิ้มของเด็กๆที่สวมเสื้อสกรีนคำว่าพี่เลิฟ น่ารักนะฮะชาวบ้านก็เนี่ยฮะช่วยกันเนี่ยมีแกงกะทิหมูกับหยวกยำละมุดข้าวยำ ยำลูกชิ้นหมูต้มใบชะมวงโอ้โหแต่ละเมนู เปรี้ยวปากไหมฮะ
คือน้ำลายพี่ห้อย
<laughs> คือมาเลี้ยงแขกที่มาร่วมแสดงความยินดีนะ ซึ่งน้องเลิฟครับบอกว่าเธอต้องฝ่าฟันอุปสรรคหลายด้านก่อนจะคว้าแชมป์โลกในปีนี้ครับและหวังว่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆได้เดินตามรอยความสำเร็จ โดยเธอเติบโตในครอบครัวนักกีฬาเปตองโดยมีพ่อแม่เป็นโค้ชคนแรกครับ หลังจากนี้คุณพ่อคุณแม่ของน้องเลิฟต้องการตั้งกองทุนเพื่อช่วยเหลือนักเปตองที่ยากไร้ได้สานฝันกีฬาเปตองของตัวเอง โดยครอบครัวชูช่วยครับขอบคุณแฟนกีฬาชาวไทยรวมทั้งยังต้องการได้นายกสมาคมกีฬาเปตองคนใหม่นำพาวงการเปตองไทยแก้ปัญหาความขัดแย้งครับเพื่อสร้างผลงานในเวทีโลกให้ได้ต่อไป เนี่ยครับความสำเร็จ ล้วนมีเบื้องหลังเบื้องหลังก็คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยครับ เป็นทั้งครูและโค้ชคนแรก
เอาจริงๆทางบ้านหนูอะพี่ทั้งทุกคนแล้วพ่อแม่แล้วก็พี่สาวก็เล่นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เลยเห็นเขาเล่นกันก็เลยจับลูกเล่นตามครอบครัว
ตอนแรกจะยึดเป็นแบบเป็นอาชีพเป็นนักกีฬาจริงจังไหมที่เล่นแรกๆอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกก็ไม่นะคะแค่คิดแค่ว่าเราก็ได้แค่เข้าเรียนต่อแค่นั้นไม่ได้คิดว่าเราจะมาถึงวันนี้เลย
ตอนเด็กๆคุณพ่อดุไหมคุณพ่อนี่ถือว่าเป็นครูเปตองคนแรกเลยไหม
ใช่เหมือนเป็นโค้ชคนแรกของเราเนี่ยแหละค่ะซ้อมสั่งซ้อมทุกวัน ก็แค่ถ้ามีโอกาสได้ไปแข่งก็อยากเป็นป้องกันแชมป์แล้วก็อยากเข้าราชการทหารอากาศเนี่ยแหละค่ะ
แต่ซีเกมล่ะวางตัวเองไว้ยังไงบ้างคาดหวังขนาด
ซีเกมก็อยากกลับไปป้องกันแชมป์เมื่อปีที่แล้วหนูก็ได้แชมป์ซีเกมมา
ท่านเรียกคัดทีมชาติเยาวชนอายุไม่เกิน 17 ปี ไปชิงแชมป์เอเชียที่กรุงฮานอยเวียดนาม แต่พอก็ประกาศผลตอนเช้า
คือเริ่มไม่ติดแต่เริ่มไม่ติด
อีกวันหนึ่งเลิฟไม่มีชื่อในเยาวชน แต่พออยู่อีกวันหนึ่งก็ประกาศ นักกีฬาเปตองทีมชาติไทยชุดใหญ่ ไปชิงแชมป์เอเชียที่กรุงฮานอยเวียดนาม
ท่านพารุ
ท่านเลยให้เลิฟไปเล่นชุดใหญ่
เป็นทีมหญิงเลยทีมผู้หญิง
เพราะว่าแล้วผม เป็นผู้หญิงชุดใหญ่ตั้งแต่อายุ 14 แกว่าเด็กคนนี้คือมันเก่งเกินเด็กผู้หญิง
ตั้งแต่อายุ 14 เข้าไป
และเก่งเกินเด็กอายุ 17 ตอนนั้นอายุ 14 แกก็เลยให้ก้าวกระโดดเป็นทีมชาติชุดใหญ่ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา
ตั้งแต่อายุ 14เลย
ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นคนเดียวของโลกนะครับที่สามารถคว้าได้3เหรียญทอง ซึ่งไม่มีใครทำมาก่อนตั้งแต่ที่ผมทราบนะครับ แล้วก็เป็นเกียรติประวัติของจังหวัดพัทลุงแล้วก็ของประเทศไทยด้วย ผมเชื่อว่าหลังจากนี้ไปเนี่ย สมาคม เปตองประเทศไทยใน สมาคมเปตองประเทศไทยแล้วก็ในส่วนของการกีฬาประเทศไทยเองหรือว่ากองทุนเอ่ยก็คงจะต้องดูแลในเรื่องของสวัสดิการให้กับน้องเขา เราคาดหวังอย่างนั้นนะครับ แล้วก็สิ่งนี้ก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนในจังหวัดพัทลุงที่จะเล่นเปตองมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ใช่เปตองพัทลุงอย่างเดียว ก็จะมีทั่วทั้งประเทศไทย
ขณะที่ดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีครับผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยได้ทำหนังสือถึงนายกสมาคมกีฬาเปตองแห่งประเทศไทยครับขอให้เลื่อนประชุมใหญ่วิสามัญเพื่อเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาเปตองคนใหม่แทนที่นาวากาศโทสุทธิโรจน์ประพันธ์พัฒน์ในวันศุกร์นี้ออกไปก่อนนะครับ โดยผู้ว่าการกกท.ครับให้เหตุผลว่าในฐานะนายทะเบียนต้องพิจารณาคุณสมบัติและสมาชิกภาพของสมาชิกจากการตรวจสอบอย่างละเอียดให้เสร็จสิ้นก่อนการเลือกตั้งเพื่อป้องกันปัญหาอุปสรรคต่างๆครับรวมถึงการร้องเรียนที่อาจเกิดขึ้นได้ซึ่งคาดว่าการเลือกตั้งจะมีขึ้นหลังจบซีเกมในช่วงต้นปีหน้าครับ
ครับ